เยี่ยม
นี่แหละ แบบนี้ที่ต้องการ
อย่างพิมพ์พิมพ์อย่างกูยังเท่าเดิม
ไหนปิง แต่กูก็เล่นได้ไม่มีปัญหาไง
อ่ะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี อัด อัดแล้วบอกนะ
ใช้ปืนอะไรกันวะแต่ละคน
อ่ะฮะ
ช็อตกัน
ปืนอัดลม
ขนาดล่มเฉยเอาปืนมิกะแล้วกันกูหาเฮียแต่ไม่เลือกกูเหลือเก้าเก้าแล้ววะพี่นัดกับปอนเต็มร้อย
ไม่รู้เหมือนกัน
เราลงเราลงมาแล้วไงเราลงมาแล้วรอบเราลงมาแล้วนิดนึง
พี่ลง พี่ลงเลย พี่เลยอันนี้ไปแล้ว พี่เลยจุด พี่เลยจุด spot save ไง
เนี่ยเลยจุดหน้า save ตรงนี้ไปแล้ว
คือเมื่อกี้พี่เดินไป พี่เดินไปฝั่งนั้นไง พี่เดินตรงสีแดงไว้
อ๋อเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
<laughs>
มาเอาตรงนี้ดีกว่า
ผมมีความสุขอะ
วิดีโอ audio เสียงรบกวนมาจากไหนวะ
มาออโต นอน
อย่าแกนนอน
มากูจะเอาละ
ลูกซองลงโค้งอยู่แล้ว
เหมือนเขามีเหมือนเรามีความสุขความสุขกันมากอะ
เก็บวัด เก็บวัดคาปิงอยู่
กำลังมันอยู่ไอ้เหี้ย
เออ <laughs> สักพักหนึ่งมันคลิกซ้ายปั๊บหายเลยนะ
<laughs> ลงน้ำนะมึงไอ้เหี้ย
กูเอาไม่ทำให้ลงง่ายๆหรอก
ดักต่อมขึ้นมาดิกูจะหาให้
เดี๋ยวกูรอฉากรอให้เพลงตอนตึ้งตึงตึ้งตึงนี่มันหายไปก่อนเฮ้ยคอมอนมาคอมอนมาคอมอนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมา
วัวขนาดนี้มึงเริ่มใหม่เถอะ
เฮ้ยอย่าชนกู
อะไร แค่ปัด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาเอาใหม่ เอาละครับ สวัสดีเราผู้ชมที่โคตรจะคาวินแฮนซัมกันด้วยนะครับ อยู่ผมฟูกิมรุคนดีคนเดิมไม่เหินเช่นเคยกับเกมที่มีชื่อว่า Left four dead สอง นะครับ โอเคก็ซึ่งห่างหายกันมานานพอสมควรกับเกมนี้ แต่วันนี้เราก็มาอยู่กับอ่าปอนพีเคครับ แล้วก็ออโต้ แล้วก็พีนัทคนดีคนเดิมไม่ห่างเหินของเราอีกเช่นเคย สวัสดีครับทุกคน
ครับผมโอ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ขอวันมา
โอ้โห เปิดมาก็เจ๋งสัตว์เลย
มาจากไหนเนี่ย
โอเค วันนี้เรากูไอเราเอาไป
โอเคโอเคโอเคครับครับ
ไปไป
Yes sir
โอเคผมพร้อมแล้ว
อย่า
มา
ไป
ผมพร้อมแล้วพี่
ไอ้คอมมอนคอมมอน
พี่พี่ดูเดี๋ยว
มึงไปนี่อีกอืม
พี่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 
อะไร อืม
พี่พี่
พร้อมแล้ว
ไม่รู้จักพลังแห่งน้องม็อบเหรออืม
พี่พี่
พร้อมแล้ว
ฮะ
พี่ดูผมพี่ดูผมพี่ผมมีไอ้นี่ได้ไงวะพี่
น่าจะไอ้ซอมบี้นี่เปล่าไอ้ซอมบี้
อันนี้ไงซอมบี้ซีด้าไง
ซอมบี้กันไฟ
โหไม่เห็นจะจำเป็นเลยวู้
โอ้โหเหี้ยโยนไปไหนไม่รู้นะนะโอเคเดี๋ยวจะเป็นคนถืออันนี้เอง
ป่าไปเพื่ออะไรวะ ป่าไปเพื่ออะไรวะ
ได้ครับ
ไอเลือดน้อยบอกได้นะครับเดี๋ยวจะโยนให้
โอ้ โอ้
น้อง <laughs> น้องหัวสั่นไอสัตว์
เหี้ยเดี๋ยวนะ
ฉันไม่รู้สึกร้อนเลยเจ็บปะวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลูกบิวพูดตะเกีย I'm not feeling too hot
ซุยเว้ย
โอ้จบแล้ว
อุ้ย
จบแล้ว
สวยงาม
เอาเอาตราบใดที่พี่
ไอ้เหี้ย friendly fire กูล่าชิบหาย
ตราบใดที่พี่ยังถือนอนอยู่ก็จะถือถังเอาถังไปด้วยโอ้โอ้ชิฟ
นี่กูมีพลังโน้มพลังน้องม็อบจัง
โอ้ย
มึงหลุดคำมึง
ยิงกันเอง
มึงหลุดมึงหลุดคำว่าโนงสองรอบแล้วนะพี่
พูดเองหลุดเองไอ้สัส
เขาบอกพี่บอกพี่
นี่พลังแห่งน้องม็อบพลังแห่งน้องม็อบ
พี่บอกกับผม พี่บอกกับผมว่าพี่บอกกับผมว่าอย่าอย่าหลุดคำว่าโนมออกมาแต่ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยหลุดมาสองคำแล้ว
เดี๋ยวเอาใหม่มาเอาใหม่มาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอาใหม่อ่ะถ้าเอาใหม่ก
เออ
ชาร์จเกมแล้ว
็ ไปเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ไอ้เหี้ยถ้าขนาดนี้